เชิญองค์เจ้าพระเวสสันดรกลับนครศรีวีนคเรเชิญองค์เจ้าพระเวสสันดรกลับนครศรีวีนคเร ไปพบเขตเข้าพระนครไปพบเขตเข้าพระนครนั่นเธอ บุญพระเวทบ้านเฮาหนุ่มสาวผู้เฒ่าผู้ใหญ่ โบราณประเพณีไว้ตกเดือนที่ไทยก็มีงานทุกปี บุญบ้านนี้ถิ่นอีสานบ้านเฮาเรียกว่าบุญมหาศาลเฮ้ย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  แห่โพธิสัตว์ไสสามุ่งอำนาจบุญบารมี มุ่งสละโลกีตามวิถีของพุทธองค์พวกเฮาลูกและหลานสร้างบุญทานด้วยจิตจำนงมาแห่องค์มหาเว รุ่งขึ้นแห่จังร้อนผู้สาวนุ่มฟ้อนร่วมกันแห่มาถวายกันให้กับหลวงตาชาวบ้านทั่วหน้าร่วมบุญกุศล หนุ่มหน้ามนสาวน้อยหน้าหวานร่วมบุญทานฮักกันม่วนกันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บุญพระเวทบัวล้นชาวบ้านทุกคนรวมใจสัมพันธ์เหมือนแม่มูลไหลมานานวันต่อใจลูกหลานตั้งบุญกุศล หนุ่มหน้ามนต์สาวลูกหน้ามูลได้เพิ่มพูนหัวใจฮักกันฮักกันเด้อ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 
หล้าเอ้ย แล้วบุญผะเหวดบ้านเฮา อ้ายก็สิไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพู้นล่ะ อ้ายสิไปหาเงินมาแต่งเจ้า แล้วเจ้าล่ะท่าอ้ายได้บ่
ได้อยู่อ้าย แม่นสิโดนส่ำใดน้องก็สิท่าอ้ายอยู่เมืองอุบลนี่ล่ะ
จากน้อง ใจพี่มองครวญคลำ เหมือนคำ จำอำลา อะไร ริน
เคลียร์พื้นที่เลยค่ะ
ยุงกัดใครจะปัด
เดี๋ยวรถจะเข้าค่ะเดี๋ยวจะบอกซีนเด็ดค่ะ
จะเกา
ขอเคลียร์พื้นที่เลยค่ะ
ยามร้อนเรา ใครจะคอยพัดลม
ขอเคลียร์พื้นที่เลยค่ะเดี๋ยว ไปรถมา เอาจากเพลงนี้ก่อน
หนาวลมจะห่ม ห่มคลำ ที่ยากไร จำใจ จร จากน้อง นวลอย่ามองใจเศร้า สองเรา เคยแนบเนาเคียง ทุกข์หรือสุขแล้วแต่โชคชะตา ไปดาบหน้าหาเงินสักคน สัญญากลับมาแน่นอน ทนกอดหมอนสัก2-3 ปี บุยเยฝากแฟนไว้ด้วย จงช่วยปลอบแทนข้าที ที่เรือนใหญ่ เจ้าเขาป่า จงรักษาน้องข้านี้ขอ ฝากพระแม่ธรณี ช่วยที อย่าให้มีพ้องภัย จากแล้ว คงไม่แคล้วใจมุ่น พี่จง จำลาไกล สองแก้ม อย่าให้ฝุ่นเกาะกลุ่ม เนินเนื้อนุ่มอย่าให้หนุ่มมาไกล วอนใส่กลอนหัวใจ จงเก็บไว้ ให้พี่คนเดียว